สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษาระบบแอร์นะครับคันนี้เป็น Ford Ranger ไม่ใช่ Ford Ranger นะเป็น Ford Everest นะครับ เครื่อง WL นะ คันนี้มีปัญหา แอร์ไม่เย็นนะเรื่องระบบแอร์นะ อุ้ย มีเสียงด้วยนะคันนี้ สายพานขาดมานะ FC เรา โทรมาปรึกษานะเรื่องแอร์นะเราบอกให้นำรถเข้ามาตรวจสอบนะครับ มาเช็คน้ำยาก่อนนะ เช็คน้ำยาเช็คไฟนะเขาบอกว่าคอม แอร์ไม่ทำงานนะ แอร์เลยไม่เย็นนะครับ พอมาถึงนะสายพาน แอร์ตรงนี้ไม่มีเลยนะ ตรวจสอบนะ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ นี่คันนี้ คอคอมด้านในเนี่ยเขาชอบสึกนะในรถรุ่นนี้นะ ตัดปัญหาเลยจบเลยใช้ยาวๆยกคอมแอร์ใหม่นะ จบงานนะกับคันนี้ เดี๋ยวเราจะสั่งคอมแอร์มาเปลี่ยนให้นะฮะกับ T5WL คันนี้นะครับ ถอดออกมาก็น็อต ยึดสายตัวนี้ขาดนะครับ นี่นะ เดี๋ยวแก้ไขให้นะครับ ถ้าไม่แก้ไขก็ต้องเปลี่ยนสายครับจบเลยง่ายดีนะฮะ เดี๋ยวจะลองเอาน็อตเชื่อมถอดออกดูก่อนนะครับ จะได้ประหยัดตังค์ไปนะครับ กับคันนี้ ฟรีปั๊มเดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่งนะระบบแอร์มาก็จะเช็คให้หมดนะแล้วก็ FC บอกให้เปลี่ยนเลยสายพาน3เส้นนะแล้วล้างตู้แอร์หน้าหลังเดี๋ยวจัดให้นะครับไม่ยากนะครับ กับงานแอร์ในรุ่นนี้นะ กับการล้างตู้แอร์นะเรามีเครื่อง ทำเครื่องขึ้นมาไว้ฉีดล้างเข้าไปนะเวลาล้างตู้แอร์ก็ต้องถอด blower แอร์ออกมานะครับ blower แอร์นี่ สกปรกมากนะครับเห็นไหมฮะเห็นคราบฝุ่นไหมครับ เดี๋ยวเราล้างให้ใหม่นะฮะ กับ blower แอร์ตัวนี้แล้วก็คอยล์เย็นหรือว่าตู้แอร์นะ ใช้น้ำยาฉีดล้างนะครับหน้าหลังเลยนะคันนี้ ไปต่อกับคันนี้นะตอนแรก เราคิดว่าคอมแอร์นะลูกปืนมันแตกอย่างเดียวหรือว่าคอมันสึกนะแต่จริงๆไม่ใช่นะคอมแอร์มันน็อกนะ ทีนี้ คอมแอร์น็อกนะในระบบเนี่ยเขาจะดำนะ กับแผงแอร์ที่เป็นฟินคอยล์แบบนี้นะ ต้องทำการเปลี่ยนทุกครั้งนะฮะถ้าล้างไม่หมดล้างไม่ออกนะฮะถึงเราเปลี่ยนคอมแอร์ใหม่ไปแป๊บเดียวคอมแอร์พังกลับมาหาเราอีกนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะ เป็นแผงคอยล์ร้อนตัวใหม่นะที่เรานำใส่เข้าไปนะรุ่นนี้ต้องถอดหน้ากระจังด้านหน้าออกนะครับ แล้วก็รื้อ นี่นะอินเตอร์ ติดอินเตอร์นะต้องถอดอินเตอร์ออกถึงทำการเปลี่ยนแผงได้นะครับ มาดูคอมแอร์นะคอมแอร์นะครับคอมแอร์นี่ใหม่แท้เบิกห้างนะครับผม ใหม่แท้เบิกห้าง ก็ บังอยู่นะ นี่นะครับ ทุกชิ้นงานมีรับประกันนะคันนี้เราถอดตู้หลังด้วยนะเพราะทำการล้างระบบใหม่นะเพราะว่าน้ำมัน ดำ น้ำมันคอมแอร์ดำนะในระบบต้องล้างทำความสะอาดใหม่นะ เราใช้เบนซินล้างก่อนนะเสร็จแล้วตามด้วย F11 ไล่ความชื้นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังประกอบท่อนล่างอยู่นะในตู้แอร์ ครับ ตัวนี้เดินไปด้านหลังนะท่อแอร์ตัวเล็กเนี่ยนะ ตอนที่รื้อออกมานะ ต้องล้างระบบใหม่หมดเลยนะครับล้างภายในใหม่ไม่งั้นคอมแอร์น็อกกลับมาอีกนะ เข้าเนื้ออีกนะเข้าเนื้อคนทำนะ ต้องละเอียดนิดนึงนะกับงานซ่อมแอร์นะครับ ก็เสร็จแล้วนะคันนี้เราจะประกอบ สายเข้าไปหมดนะ แล้วก็ทำการ เติมน้ำมันคอมน้ำมันคอมเราจะเติมที่140 ซีซีนะทั้งระบบเลยนะประมาณ140 ซีซีนะ แล้วก็ทำการ vacuum เติมน้ำยาแอร์นะฮะ หลังจากนั้นเราจะมาทดสอบความเย็นกันนะว่า จะเย็น มากน้อยเพียงไหนนะครับใน Ford Everest คันนี้นะ ฮะกับ Ford Everest คันนี้นะครับ เฮ้ยแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ นี่เปิดตู้หน้าตู้หลังแอร์หนาวเลยนะฉ่ำเลยนะครับคันนี้ จบงานแล้วนะกับงานที่เราทำออกไปนะคันนี้คอมแอร์น่าจะหมดอายุการใช้งานนะกับคันนี้ เราดูการระบายของแผงคอยล์ร้อนขณะที่เราเติมยาแอร์ก็ถือว่าดีมากนะฮะแล้วก็ ใบพัดฟรีปั๊มตรงหน้าห้องเครื่องนะ ยังทำงานดีอยู่นะฮะการระบายความร้อนดีมากนะกับคันนี้อุ้ยแอร์เย็นหนาวเลยนะคันนี้ ก็จัดการเปลี่ยนคอมแอร์ใหม่นะแผงคอยล์ร้อนนะฮะ พร้อมส่งงานนะให้ FC ครับ อ้าวจบแบบ หนาวๆคันนี้จบแบบหนาวๆเลยนะ ฉ่ำเลยนะครับคันนี้ ก็ คันนี้นะเรามีอะไรเอ่ยหนึ่งไส้ layer แผงไฟร้อนนะฮะแล้วก็ ล้างระบบแอร์นะฮะล้างระบบแอร์นะฮะเปลี่ยนคอมแอร์นะครับ เช็ควาล์วนะเช็ควาล์ว แล้วก็ vacuum เติมยานะฮะคันนี้จบแบบ หนาวๆเย็นๆนะคันนี้ เรียบร้อยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปที่เราทำออกไปนะครับได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะเฮ้ย วันนี้นะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงดไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.